เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้า สำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีลุยหนักจัดเจ้าหน้าที่ดำเนินการบำรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องสว่างในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลาค่ำคืนครับ
เทศบาลเมืองลพบุรีโดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยรถกระเช้า ลุยหนักออกดำเนินการบำรุงซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีซอยวัดเชิงท่าซอยหลังวัดพระศรีมหาธาตุเป็นต้นหลังจากที่มีประชาชนได้ยื่นคำร้องมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีว่าในบริเวณดังกล่าวมีไฟฟ้าส่องถนนดับ ทางเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าดำเนินการในทันทีโดยได้มีการแก้ไขวงจรเปลี่ยนหลอดไฟให้กลับมาใช้ได้ดังเดิมโดยเฉพาะทางแยกที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทางเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีต้องเร่งดำเนินการแก้ไขในทันทีเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงเวลากลางคืน โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีต้องกลับมาทำงานอย่างหนักอีกครั้งหลังจากที่เสร็จสิ้นงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีต้องมีภารกิจในหลายอย่างในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยนับจากนี้ไปทางเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรี จะดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทั้งหมด ทั้งนี้ระบบไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะ เป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่มีส่วนช่วยลดการเกิดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งการให้บริการไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะแก่ประชาชนถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรีหากพบเห็นระบบไฟฟ้าสาธารณะเสียหายหรือชำรุดสามารถส่งคำร้องมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีจะเข้าไปตรวจเช็คและบำรุงซ่อมแซมต่อไป ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้วางนโยบายการพัฒนา ด้านโครงสร้างพื้นฐานโดยมุ่งเน้นการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานต่างๆสู่การเป็นเมืองน่าอยู่และปลอดภัยยั่งยืนโดยมีแนวทางการดำเนินนโยบายเช่นสานต่อโครงการก่อสร้างถนนที่ดำเนินการไว้แล้ว เพื่อเพิ่มเส้นทางคมนาคมและแผนผังคมนาคมขนส่งที่กำหนดไว้ในผังเมืองรวม เพื่อความสะดวกของประชาชนในการสัญจรและรองรับการขยายตัวของเมืองการปรับปรุงบำรุงรักษาถนนภายในเขตเทศบาลให้ได้มาตรฐาน ติดตั้งปรับปรุงบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าสาธารณะให้ครอบคลุมพื้นที่ภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ส่งเสริมสนับสนุนและร่วมดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ในถนนสายสำคัญภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ส่งเสริมสนับสนุน เปลี่ยนโคมไฟฟ้าสาธารณะ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้เป็นหลอดไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อประหยัดพลังงานเพิ่มความสว่าง เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนำไปสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิตติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ